พี่แม็กนี่รับเจาะน้ำบาดาลทั่วจังหวัดศรีสะเกษป่ะครับ
ทั่วครับ ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศ
อ๋อทั่วประเทศเลย พี่แม็กนี่รับเจาะน้ำบาดาลทั่วจังหวัดศรีสะเกษป่ะครับ
ทั่วครับ ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศ
อ๋อทั่วประเทศเลยโอ้พี่พี่แม็กนี่จะมีทีมงานทั่วประเทศหรือว่ารถพี่แม็กคันเดียวไปทั่วประเทศครับ
ไม่มีทีมงานอยู่ทั่วครับ
มีทีมงานอยู่ทั่ว
ครับผม
รู้จักกันในนามของอะไร ครับ พี่แม็กนะครับจะจะเป็นทีมงานสี่ล้อซิ่งก็เรียกว่ามีเครือข่ายทั่ว
เครือข่ายมีเครือข่ายมีเครือข่าย
เครือข่ายอยู่ทั่วครับ
ประเทศ
ทั่วประเทศ
เนาะก็คือรับเจาะน้ำบาดาลประปาหมู่บ้านด้วย
ครับ รับทั้งหมดครับการเกษตร
รับทั้งหมด
โอ้การเกษตรก็รับ
ใช้ในบ้าน
ในบ้าน
ใช้ในบ้าน
อะไรนะ อ๋อใช้ในบ้าน
ใช้ในบ้านรับบ้าน
ก็รับ
แล้วเราเรามีรถกี่แบบ
ก็มีมีทั้งลมมีทั้ง
เครื่องเจาะ อ๋ออันนี้
เครื่องน้ำครับ
อันนี้เครื่องน้ำ
เครื่องน้ำ
อ๋อมีเครื่องลมอีก
ครับ
ครับ
อืม
แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่เจ้าของอยากได้แบบไหน
แล้วแบบไหนราคาแต่ราคา
ก็ราคามันก็จะแตกต่างกันครับ
ถ้าแบบนี้แบบเจาะน้ำ
แบบนี้ก็จะถูกกว่า
อืมแบบนี้จะถูกกว่า อย่างเจาะลมราคาจะสูง
แต่ลมราคาจะสูงกว่าครับ
อืม
ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่เครื่องเจาะลม
อันนี้เครื่องเจาะน้ำ
อันนี้เครื่องเจาะเขาเรียกว่าเครื่องเจาะแบบน้ำวนครับ
เจาะน้ำวน
อืมมันจะมีเครื่องเจาะลมอีกแบบหนึ่งบอก
ครับผม
เครื่องเจาะลมอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ครับไอ เรื่องราคาล่ะพี่แม็ก เป็นยังไง
ก็ราคามันก็แล้วแต่ หมู่บ้านแล้วแต่พื้นที่ครับ มันบอกไม่ได้ครับ
ครับ
บอกไม่ได้
ครับแล้วแต่พื้นที่
อ่าอย่างสมมติอ่านี่นี่นี่อันนี้เจาะ อ่าขนาดเท่าไหร่ครับ
ก็ขนาดห้านิ้วครับ
ขนาดห้านิ้วมาสักทีแม็ก
หลัก
ท่อห้านิ้วครับ
ข้อห้านิ้ว
อ๋อตัวนี้ท่อห้านิ้วเนาะถ้าท่อห้านิ้วจะกว้างขนาดนี้ ถ้าขนาดนี้ราคาเจาะอยู่ประมาณจักบาทครับ
มันก็เลยเป็นบางพื้นที่ครับ บางพื้นที่ก็ถูก
อืม
บางพื้นที่ก็แพงมันก็แล้วแต่จะคุยกันครับผม
เราจะคุย
เออเอาเอาเอาเฉพาะบ่อนี่นี่ครับเท่าไหร่ครับ
ครับผม
ที่ที่คิด
เฉพาะบ่อนี้ก็แปดพันห้าครับ
แปดพันห้า
ครับผม
นะครับเนาะถ้าห้านิ้วเนี่ยจะอยู่ที่แปดพันห้าอันนี้
ครับผม
บ่อนี้นี่ความลึกเท่าไหร่ครับ
ความลึกหกสิบเมตรครับ
ตัวนี้หกสิบเมตรเลยนะครับเนาะ
ตัว
ไม่ราคามันก็แล้วแล้วแต่พื้นที่ครับบอกบางพื้นที่มันยากบางพื้นที่มันง่าย
แต่ละพื้นที่
มันมีหลายอย่าง
อืม อย่างอย่างที่นี่ถือว่ายากหรือง่ายพี่แม็ก
ยากครับ
ยาก
ถือว่ายากใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ผมเจาะสองรูแล้วครับลุง
สองสองบ่อละ
ฝั่งนู้นไม่ออกครับ
อ๋อมีมีเจาะฝั่งนู้นแล้วด้วย
ครับผม
ก็คือ
ไม่ออก
การเจาะนี่เรารับประกันใช่ไหม
ครับรับประกันครับผม
ถ้าน้ำไม่ออกก็คือไม่เก็บตังค์
ก็ไม่เก็บตังค์ครับ
อืม
อืม
ถ้าน้ำออกก็
คือว่าแล้วก็เรามาดูแลให้อย่างนี้นะถ้ามีปัญหา
ดูแลให้ ดูแลให้ในส่วนไหนบ้าง
รับประกันนานหนึ่งปี
หนึ่งปี
ครับผม
อืม
และรับประกัน
เฉพาะเรื่องน้ำ
เรื่องน้ำ
ครับ
ประกันในส่วนไหนบ้างพี่พี่แม็ก
ก็คือ
น้ำครับ
น้ำถ้าน้ำไม่ขึ้นหรือว่าท่อมันพังหรือว่าไอ้
ถ้าน้ำหมดน้ำไม่ขึ้น
หมด
แต่เรื่องปั๊มเรื่องอะไรเราเราไม่รับประกัน
อ๋อคือเกิดถ้าเกิดน้ำไม่พอใช้
รับ อ่า น้ำไม่พอใช้
คือเราไปรับประกันคือเจาะให้ใหม่หรือว่ามาเป่าให้ใหม่
ครับผมรับการดูแลให้นะ
อ่า อืมแล้วถ้าเป็นเป็นเป็นบ่อ
ดูแลให้
ที่เราทำเกษตร ทั่วไปล่ะพี่แม็กในบ้าน
ก็เหมือนกันใช่ไหม
ถ้าขนาดถ้าขนาดถ้าขนาดไม่กว้างขนาดเนี้ย
มันมันก็ทางการเกษตรทั่วไปมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับห้านิ้วขึ้นไปครับ
ประมาณนี้ห้านิ้ว
อ๋อถ้าทำเกษตรต้องห้านิ้วขึ้นไป
ต้องห้านิ้วขึ้นไปครับ ครับผม
แล้วก็ขึ้นอยู่ความลึกและ
มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยครับ
พื้นที่
เพราะว่าแต่ละหมู่บ้านแต่ละพื้นที่มันราคามันจะไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วมันขึ้นอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าด้วยใช่ไหมครับต้องการห้านิ้วหกนิ้วสี่นิ้ว
ใช่ครับ ใช่
พูดง่ายๆราคาแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับผม
อืม ถ้าตัวนี้นี่เนาะอยู่ที่หกสิบเมตรถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยมันไม่ออกถ้าต้องเจาะลึกไปอีกเจ็ดสิบเมตรเนี่ยจะต้องคิดตังค์เพิ่มไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ไม่ก็คือราคาเดิม
ก็คือว่า ก็คือว่าเราต้องมาแก้ไขให้เขาไง
แก้ไข
อ๋อ
อ่า
อืมคือราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่
แปดพัน
แปดพันใช่ไหม
ครับ เฉพาะบ้านนี้นะเฉพาะหมู่บ้านนี้นะ
เฉพาะหมู่บ้านนี้สมมติไปไปทั้งโซนทั้งโซนอ่ากันทรลักษ์ยังสี่เลยครับ
กันทะลักก็ ห้านิ้วหกพัน หกพันห้าครับ
อ๋อ
มันก็แล้วแต่พื้นที่อีก
อ๋อ ถ้าไปโซนนู้นก็จะอยู่ที่หกพัน
ครับผม ครับผม
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าบึงบูรล่ะพี่บ้านผม
ตื้น
แถวนั้นก็
เราต้น
ที่ตามราคาที่เขาเขาเคยไปเจาะกันก็ นิ้วละพัน
นิ้วละพัน อันนี้กี่นิ้วนะ
อันนี้ห้าครับ
ห้านิ้ว
ห้านิ้วก็
เพราะแถวนั้นโซนนั้นน้ำ
น้ำตื้น
น้ำดีมาก
อืม ถือว่าบ่แพงนี่รวมทอนะบ่พี่
ไม่รวมครับท่อเจ้าของครับผม
อ๋อ
อ๋อไอราคาขั้นต่ำที่เราพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้คือไม่รวมท่อ
ราคาราคาเจาะครับ ราคาช่างเจาะ
อ๋อแค่อ๋อเฉพาะค่าเจาะอย่างเดียว
ครับผม
ไม่รวมท่อ
ท่อเราคือลูกค้า
ลูกค้าซื้อเจ้าของ
ซื้อเอง
ลูกค้าต้องซื้อเองอืมอันนี้คือคือแล้วแล้วเนาะ
บ้านซื้อ ครับเสร็จ
พี่แม็กมาแต่ไสครับ
มาจากไผ่บึงครับผม
มาจากไผ่บึง
อำเภอไผ่บึงครับ
ไอ้บึงบ้านบ้านไส้บ่ครับ
อ๋อ
บ้านไทรครับ
อ๋อพี่แม็กนี่สิอยู่ทางไผ่บึง
บ้านไส้
ครับผม
อ๋อ
บ้านไส้บ้านตะโมก
ครับ
บ้านไทรเป็นตะโมก
คือภายในจังหวัดศรีสะเกษนี่จะเป็นทีมพี่แม็กเลยใช่ไหมครับ
ก็มันมีเยอะครับรถเจาะมีเยอะครับ
อ๋อมีเยอะอ๋อแต่ถ้าติดต่อเข้ามาก็คือเราก็สามารถไปให้ได้ทั่วประเทศเนาะ
ครับผม ครับผม
เนาะโอ้โอเคสำหรับมื้อนี้นะครับคือการการเฮ็ดเกษตรนี่เนาะมันขาดบ่ได้
ขอขอขอเบอร์โทรมัน
ก็คือเรื่องน้ำเนาะที่นี่ก็อยากจะให้พี่แม็กนะครับเนาะฝากฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ครับฝากเบอร์โทรแล้วกันครับ
ครับ ครับ
ศูนย์แปดเก้า เก้าสองแปดแปดห้าห้าหกครับ
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสองแปดแปด
เก้าสองแปดแปด ห้าห้าหกนะครับ
ครับผม
รับเจาะน้ำบาดาลทั่วประเทศ
ครับ
โดยทีม
สี่ล้อซิ่ง
สี่ล้อซิ่งนะครับนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กหลายๆนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับ